เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวพรีเซนต์
อร่อย มาถึงเนี่ยก็ต้องกดบัตรคิวก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอดทานแน่ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็งงๆแต่ว่าก็กดได้ค่ะ แนะนำให้เลือกเป็นเคาน์เตอร์นะคะ จะได้เร็วมากๆ นี่ค่ะคือแถวค่ะ ยาวมาก นี่นะคะเป็นหน้าร้านค่ะ สามารถซื้อไปที่บ้านได้นะคะ ตรงซื้อไปที่บ้านเนี่ยมาต่อซื้อเหมือนคุณลุงคนนี้ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือเป็นภาพเมนูอาหารแล้วก็ราคานะคะ ของจริงน่ากินกว่าในรูปเยอะมากๆเลย ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย ตอนนี้เราก็ถึงคิวแล้วค่ะ ได้มานั่งในร้านแล้ว แพรวนั่งที่เคาน์เตอร์นะคะ มา2คน3คนก็กดได้นะคะ เคาน์เตอร์ เราก็รินโชยุตามปกตินะคะ จะมีเชฟนะคะ คอยรับออเดอร์เรา แล้วก็แบบเหมือนเสิร์ฟเลยอะ แพรว่านั่งเคาน์เตอร์ได้อารมณ์มากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นจานหินๆนะคะ นี่ก็เป็นชาเขียวค่ะ รสชาติแบบหอมเข้มข้นมาก ชาเขียวที่ญี่ปุ่นเนี่ย อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ที่เห็นลางๆนี่นะคะ เป็นไข่ค่ะ
ไข่เขาแบบว่าดึงๆมากอะ นวลมาก
พี่ชิมแล้ว
อร่อยไหม
รสชาติแบบกลมกล่อมมาก
เออว่ะกลมกล่อมมากคือทุกอนูจริงๆอ่ะ อืม อร่อยมาก ก็จะมีนี่นะคะมีเนื้อปูอยู่ นี่เนื้อปู อร่อยมาก อร่อยมาก
นี่คือสลัดมันปูของจริงนะคะ แพลวไม่รู้นะคะ ไม่งั้นก็คงแบบไม่สั่งมาเพิ่มหรอกค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบจริงๆเนี่ยควรสั่งมาเพิ่มนะคะ เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็อันใหญ่มากๆเลยล่ะค่ะ ระหว่างที่เรารอซูชิจากเชฟนะคะ เราก็ทานสลัดมันปูนี่แหละค่ะ จานใหญ่มากกินเต็มอิ่มมากๆเลยค่ะ หลงเข้าใจผิดว่าเป็นจานเล็กนะคะ อ๋อ และนี่ค่ะ ไข่หอยเม่นค่ะ มาแบบในหอยเลยอะ พอเราเอามือทิ่มๆแล้วนะคะ มันก็ไม่ค่อยคมมากนะคะ แต่อาจจะเป็นเพราะทิ่มเบาหรือเปล่าไม่รู้ แพรก็จะลองชิมนะคะ ที่ไทยแพงมาก
คมอ่ะ
หวาน เจี๊ยบ หวานมาก กินที่ไทยไม่ใช่รสชาติแบบเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยหวานมาก อุ้ยดีอ่ะ
ต่อไปที่เราจะชิมกันเป็นปลาไหลค่ะ อันใหญ่มากแล้วก็ราคาถูกกว่าที่ไทยด้วย ดูด้วยตาเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะคะ แพรก็เลยลองเอามาเทียบกับฝ่ามือให้ค่ะ โห คือใหญ่แบบ แล้วก็ยาวเกือบครึ่งแขนนะคะ ส่วนไข่ตุ๋นนะคะ ทานไปทานมานอกจากความอร่อยแล้วเนี่ย ยังมีกุ้งซ่อนอยู่ข้างใต้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเชฟก็เริ่มเสิร์ฟซูชิของแพรวแล้วค่ะ แพรวสั่งชุด 2,000 เยนนะคะ แล้วก็ชุด 1,800 เยนค่ะ เห็นกุ้งโบตันไหมคะ กุ้งโบตันเนี่ยแพรวได้กิน2ตัวเลย เพราะพี่ติงเขากินไม่ได้ค่ะ คันคอ มันตัวใหญ่แล้วก็สดแล้วก็กรุบกรอบมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนปลาดิบทุกจาน ทั้งจานเนี้ยนะคะ ทุกคำอะค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ สดมาก อันใหญ่นะคะ แล้วก็ความเป็นวาซาบิ แล้วก็ความเป็นข้าวเนี่ย มันกำลังดี เรียกได้ว่าพรีเมียมที่สุดเท่าที่ชีวิตนี้แพรวเคยทานมาเลยล่ะค่ะ อร่อยทุกอย่างจริงๆ อยากกลับไปทานอีกมาก เนี่ยค่ะ มันปูโห ทานแทบไม่หมด มื้อนี้เนี่ย อย่าว่ากันเลยนะคะ แพรวทานไปตั้ง 6,000 เยนนะคะ คือแบบครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะ อยากจะลองแบบทานซูชิให้จุใจ เพราะว่าตอนอยู่ที่ไทยเนี่ย มันแพงอะค่ะ ก็เลยแบบว่าไม่กล้าสั่งเยอะอะนะคะ พอไปญี่ปุ่นเนี่ย อะไรก็ถูกกว่าไทยไปหมดเลยค่ะ ที่เป็นซูชิร้านมิโดริเนี่ยนะคะ แล้วเป็นของดีทั้งนั้น พรีเมียมมาก แพรวก็เลยจัดไปเลยเต็มที่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแพรวคนเดิม เพิ่มเติมคือเปลี่ยนชื่อ Channel ค่ะ จาก Channel เดิมที่ชื่อว่า Pen-in-pon Travel and Fashion นะคะ ตอนนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นชื่อภาษาไทยที่ search ง่ายๆค่ะ ก็คือเปลี่ยนนิสัยได้เที่ยว ไม่ว่าจะ search ใน Google Facebook หรือว่า YouTube นะคะ ก็จะเจอหน้าแพรวเนี่ยแหละค่ะ เป็น keyword ขึ้นมาคำแรกเลย ยังไงก็ขอฝากชื่อใหม่ไว้ในอ้อมใจของเพื่อนๆด้วยนะคะ อาจจะไม่ชิน แต่แพรวอยากจะบอกว่าชื่อนี้เนี่ย ตรงไปตรงมาแล้วก็เป็นตัวแพรวมากที่สุดค่ะ เพื่อนๆจะได้เห็นอะไรสนุกๆ มากๆๆๆๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ และขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย